ฮัลโหล วันนี้จะมาเปลี่ยนสีผม ตัวนี้ อืม สีบลอนด์อ่อนมาก เราจะมาดูดิ ข้างในมันมีอะไรมั่งนะ มันไม่มีขาตั้งอ่ะ มีแต่มือสองข้างล้วนเลย อันแรก เป็นอะไรเนี่ย Hairing Smoothie อ๋อ ผลิตภัณฑ์ฟอกสีผม แล้วก็จะมีน้ำยามาให้สองหลอด นี่นี่สองหลอด สองหลอดนะ ถุงมือ กระปุกมันก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็เทน้ำยาลง แต่ก่อนเทน้ำยา เรามาทาอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ครีมทาอะไรให้เรียบร้อยก่อนรอบ มันจะได้ไม่ติดรอบนี้รอบ เรามาทาครีมด้วยนะเดี๋ยวมันติดหน้าหมด นี่ไม่ได้ใส่แว่นนะพูดตรง จากทาครีมเรียบร้อยแล้ว เริ่มตัวนี้นะ เทเข้าไป ตัว แล้วก็ขวดสีดำ เทเข้าไป นี่เขาบอกให้ฉีกซองเนี้ย เข้าไปผสมด้วย โอ้ย ตอนนี้ไม่สบายอยู่ อ่ะ เรียบร้อย ตัดได้แล้ว ก็ใส่เข้าไปในนี้ด้วย มันก็จะเป็นเหมือนผงอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ปิด แล้วก็ อืม แล้วก็เขย่า โอเค เราก็จะมาคั่วกันเลย อันนี้พอผสมเสร็จก็ใช้ได้เลยนะ ถ้าผสมนานไปหรืออะไรเงี้ย มันก็จะหมดประสิทธิภาพ ดูสีเก่าดิ เห็นไหม มัน มันหายไปเยอะแล้วว่ะ เป็นคนตัดผมบ่อยมากเลยอะ นิดนึงก็จะตัดดูดิ ปลอมแปลม โอเค แล้วก็ฝาก โอเค บาย แต่ลืมถอดแว่น ขออนุญาตถอดแว่นนะตอนแรกก็จะหาคอนแทคมาใส่นี่แหละ แต่หาไม่เจอ เอาละ โอเค อย่างเงี้ยเป็นโปรมันดีอย่างนี้แหละ เราทำเองได้ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องไป รบกวนใครทำด้วย แล้วจะเอาสียังไงก็ตามใจเราเลย โอเค เสร็จแล้วตอนนี้ทิ้งไว้สามสิบนาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีผมจะออกไหม ระหว่างรอไม่มีอะไรทำ รู้ไหมว่าทำไมหน้าขาว <laughs> แท็บเล็ตสอง ทำไมตามันแบ๊วจริงวะ มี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  อืมรอรอให้ครบสามสิบนาทีจะได้ไปล้างผม อืมอืม ไม่มีอะไร เปลี่ยนผม เปลี่ยนหลังคาใหม่ ชีวิตต้องดีขึ้นเด็กเนาะ เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะแล้วอะเราต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนเป็นคนใหม่พอคนใหม่ปุ๊บ ทุกอย่างดีหมด ดีเป็นคนที่ผม มีสีดำไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร พอผมเริ่มมีสีดำขึ้นมาสักประมาณนิ้วหนึ่ง เริ่มโชคไม่ดีแล้ว อันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะ แต่ มัน ไม่รู้อ่ะ บอกไงอ่ะ มันรู้ มันสัมผัสได้ เจนสัมผัสได้ <laughs> ไม่รู้ดิ คนเรามันต้องรู้แหละว่าพอเราทำผมสีไหนแล้วมันชีวิตเราดีขึ้น พอผมสีไหนแล้วชีวิตเราแย่ คิดง่ายๆผมเป็นสีดำปุ๊บดับ หน้าเริ่มหมองไปเลยอ่ะ ไม่มีออร่า ไม่มีราศี พอเปลี่ยนสีผม ทุกอย่างมันก็โอเค มันก็ดีขึ้น คงได้เวลาแล้วแหละ ไปล้างผมก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา แป๊บนึง นี่ทำมาแล้ว สีก็ระดับหนึ่ง ดีอะ ชอบ ไม่ดำแล้ว ถึงโคนเลยอะก็ ใส่ผมมั่งดีกว่า ไม่รู้ว่า ตอนเปียกกับตอนแห้งจะเป็นยังไง ไอ้แสบมันยุ่งหน่อยนะ มันจะให้ตามไปแกะหอยให้ อะไร เออนะ สีสวยอยู่ ถูกด้วย ไม่แพง กระป๋องเมื่อกี้มัน ร้อยแปดสิบบาท แต่ในบิ๊กซีก็มีนะ แต่ในบิ๊กซีประมาณร้อยเก้าสิบเก้ามั้ง แต่นี่ซื้อแบบ ร้านแถวบ้านไง แต่ถ้าใครอยู่เพชรก็จะรู้ร้านนานาหน้าวิไลแถววิไล ราชภัฏเพชรบุรี ถูกมาก นี่ไม่ได้โฆษณานะเนี่ย ไม่ได้โฆษณาให้เลย อืม อันนี้ทุกทีก็จะหนีบผมตามไปทีแต่นี่จะนอน ก็เลยไม่ได้หนีบพักหัวหน่อย แค่นี้ก็ระบมแล้ว เบิดสีเข้าไป โอเคป่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย